นเต้นไงรู้ตื่นจนแบบจะวิ่งเข้ามาเลยแต่ว่าพอดีเจ้าหน้าที่เขามองอยู่เราก็เดินเดินเข้าไปแล้วกันเนาะก่อนเราจะขึ้นไปไหว้องค์รอยพุทธบาทเดี๋ยวเราจะมาศาลเจ้านะครับ
เนี่ยมาถึงตรงจุดที่ว่าเห็นเขื่อนชัดๆเลยเนี่ย
นี่โอ้นี่ละจุดไฮไลท์เลย
ทางขวามือเนี่ย
สวัสดีครับผมวรวิทย์สุวรรณนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอรายการ ECOCAR พาเที่ยวนะครับเป็น one day trip เราจะพาไปจังหวัดสระบุรีกันนะครับก่อนอื่นอันดับแรกวันนี้ผมตั้งใจว่าจะเช่าเป็นรถลักษณะ ECOCAR ประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะว่าจังหวัดกรุงเทพกับสระบุรีขับรถประมาณไม่เกินชั่วโมงครึ่งผมจะเช่ารถเป็นนิสสันอเมร่านะครับก่อนอื่นเอกสารในขั้นตอนเนี่ยผมจองผ่านแอดมินมาแล้วเดี๋ยวเราไปรับรถกันเลยกับทางเจ้าหน้าที่นะครับผม โอเคได้รถมาแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ ECOCAR นะครับเป็นบริษัทที่เช่ารถแล้วก็ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับ One Stop Service ได้รถไวด้วยครับไปเลยครับผม โอเคครับนี่เป็นแลนด์มาร์คแรกของเรานะครับวันนี้ก็คือวัดพระพุทธบาทนะครับวรมหาวิหารนะครับจะมานมัสการกับไหว้รอยพุทธบาทนะครับวัดนี้เป็นอารามหลวงชั้นเอกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2167 นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูด้านในกันเลยครับเชิญเลยครับผม ตอนนี้เรามาถึงพระอุโบสถในพระวิหารแล้วก่อนเราจะขึ้นไปไหว้องค์รอยพุทธบาทเดี๋ยวเราจะมาศาลเจ้านะครับอันนี้เป็นชาวพุทธเชื้อสายจีนนะครับก็จะมาทำบุญที่นี่ได้มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับเจ้าพระโพธิสัตว์ที่ทางชาวพุทธเชื้อสายจีนนับถือนะครับก็เป็นเหมือนกับพระพุทธศาสนาของชาวพุทธทางฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับด้านในว่ามีอะไรบ้างนะครับผมโอเคครับเราเข้ามาด้านในของโรงศาลเจ้าแล้วนะครับเดี๋ยวจะมานมัสการเจ้าแม่กวนอิมนะครับพระสังกัจจายนะครับที่ชาวพุทธไทยเชื้อสายจีนนะครับให้ความสำคัญเรื่องโชคลาภการเดินทางนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนมัสการก่อนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปต่อที่พระพุทธฉายนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปจุดไฮไลท์ของเราที่รอยพระพุทธบาทด้านในกันนะครับอันนี้ต้องขออนุญาตถอดหมวกนิดนึงเพราะเข้ามาในพระวิหารแล้วนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าไปไหว้พระด้านในนะครับ เราต้องบูชาจุดธูปจุดเทียนด้านนอกพระวิหารเพราะด้านในไม่อนุญาตให้มีควันธูปควันเทียน เดี๋ยวผมขอตัวบูชาก่อนครับ ก็ถึงจุดไฮไลท์ของเราแล้วนะครับ นี่คือรอยพระพุทธบาทต้องขอพูดเบาเพราะว่าจริงๆแล้วไม่อนุญาตให้ใช้เสียงมากนะครับ เดี๋ยวผมขอทำพิธีไหว้ขอโชคลาภเดินทางปลอดภัยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ ด้านในถือว่าเป็นภาพที่สวยสดนะครับผมสำหรับตัวผมเองก็มาเป็นครั้งที่2นะครับถ้าใครได้มีโอกาสก็ขอแนะนำนะครับมานมัสการสักการะนะครับนี่เป็นรอยพระพุทธบาทเมื่อพุทธกาลนะครับพระพุทธเจ้าเราได้มาโปรดสัตว์นะครับผม โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อตลาดฝั่งตรงข้ามลานพระพุทธบาทนะครับ เมื่อกี้เราได้ไปทำบุญส่วนตัว แล้วก็ได้มานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนะครับเราไปดูของฝากขนมฝากของดีๆนะครับผมโอเคครับก่อนกลับนะครับเราก็ได้ของฝากติดไม้ติดมือกับกรุงเทพแล้วนะครับกะหรี่ปั๊บนะครับขึ้นชื่อของจังหวัดสระบุรีนะครับอันนี้เป็นปั๊บใหญ่ด้วยครับเพราะว่าเจ้าของร้านบอกว่าเป็นปั๊บปั๊บเลยครับผมครับ
ถึงสักที
ถึงแล้วครับผมโอ้
โอ
้
นั่งแทบตายนะเนี่ย
กว่าจะผ่านมรสุมผ่านเขานะครับลัดเลาะมาสองเขานะครับแล้วก็ผ่านเหตุการณ์ที่ฝนตกด้วย
โอ้โห ฝนตกแบบว่าโอ้โหเหมือนตกไล่หมาชัดๆเลยเนี่ย
นี่ต้องแนะนำทีมงานอีกคนนะครับวันนี้มากับเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับชื่อโมครับ
ก็เดี๋ยวเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากันเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเลยดีกว่าตอนนี้
เฮ้ยไปเลยเหอะไปเหอะตรงนี้อยากไปเห็นตัวเขื่อนแล้วไม่เห็นมาตั้งนานแล้วเนี่ย
เพราะว่านั่งกันจนแบบปวดกระดูกสันหลังแล้วครับ
โอ้ยปวดตัวปวดตูดแล้วเนี่ย
ได้อยู่เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเผื่อมีทีมงานน้องๆพริตตี้คอยต้อนรับเรา
เออก็ไปเหอะน่าจะแหม
โอเค
รอช้าอยู่ใหญ่แล้วปะโถ
ไปดูข้างใน survey กันว่าตรงนี้เราจะมีอะไรมั่งนะ
ใช่แล้ว ไม่ได้มาตรงนี้ที่ตรงนี้นานแล้วด้วยได้ยินว่าตรงเขื่อนนี้คือแบบเป็นเขื่อนแบบองค์ในหลวงร.9เป็นคนพระราชดำริของในหลวงของพระองค์เลยนะเนี่ย
โอ้โหไม่ธรรมดาเรามีโอกาสเนาะเกิดมารุ่นหนึ่งอย่างน้อยเราก็ได้มาดูนะครับสิ่ง
เออ อืม
สำคัญสำคัญของแต่ละจังหวัดของแต่ละภาคนะครับเนาะ
อืม
ผมก็ตื่นเต้นเนี่ยดูตื่นจนแบบจะวิ่งเข้ามาเลยแต่ว่าพอดีเจ้าหน้าที่เขามองอยู่เราก็เดินเดินเข้าไปแล้วกันเนาะ
เออเดินมามองดูเลยว่าเออสำรวมไว้นิดนึงก็ยังดี
ได้ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์มันจะมีเส้นที่รถไฟวิ่งนะเดี๋ยวเราผ่านทีมงานตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับผม
ใช่ต้องเข้าตรงเนี้ยเมื่อก่อนตรงเนี้ยมีคนก็ชาวบ้านเห็นนะรถไฟวิ่งบนน้ำได้เขามองว่าเป็นรถไฟลอยน้ำทั้งที่เป็นสะพานตรงดิ่งยาวไปเลยเนี่ยก็เลย
อ๋อจริงๆมันเป็นสะพานเชื่อมตรงยาวแต่เรามองจากระยะรัศมีไกลนะครับมันก็เลยจะเป็นลักษณะรถไฟวิ่งบนน้ำ
ใช่สะพาน เหมือน ใช่
นะครับ
ก็เลยว่ารถไฟลอยน้ำแต่จริงๆอ่ะคือมันมีสะพานนั่นอยู่แล้วไง คล้ายๆกับว่าตรงมันจะมีรถไฟขบวนเที่ยวจากกรุงเทพไปที่มาที่เขื่อนป่าสักด้วย
อ๋อได้เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราไปดู
แล้วก็ และอย่างคือถ้ามันจอดตรงรถไฟมันจะจอดตรงกลางสะพานด้วยให้เราถ่ายรูปหนึ่งตรงบริเวณสันเขื่อนดูบริเวณแบบในเขื่อนตรงนั้นด้วย
ได้เดี๋ยวเราต้องใส่แมสนะเพราะเจ้าหน้าที่
เนี่ยมาถึงตรงจุดที่ว่าเห็นเขื่อนชัดๆเลยเนี่ยหรือทางขวามือเนี่ย
นี่โอ้นี่ละจุดไฮไลท์เลย
เดินเนี่ยจะเดินไปดูเนี่ยเมื่อก่อนนะตรงเนี้ยบอกคำเดียวว่าน้ำเยอะกว่านี้อีกนะแต่นี่คือน้ำทำไมแบบเหลือน้อยจังน้ำทำไมเหลือน้อยจังว่าไหม
ใช่ใช่โอ้ โอ้
ก็จะถ่ายรูปอะไรได้นานๆไม่ได้มานานๆมาทีก็โหเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะว่ามะ
ใช่ใช่เนาะดูแล้ว
โอเคตอนนี้ก็มาหาอะไรกินนะก็เป็นศูนย์อาหารของภายในเขื่อนป่าสักนี่แหละก็มีอะไรหลากหลายดีทั้งอาหารตามสั่งส้มตำแบบว่า basic ธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่ว่าตอนนี้คือแบบว่าอารมณ์มันอยากกินส้มตำอยากกินพวกไก่ย่างเนี่ยก็ที่นี่ละที่นี่ร้านนี้ก็มีเนาะใช่ป่ะใช่ป่ะพี่วิทย์
ใช่ใช่เมื่อกี้ลองคุย เจ้เขาแล้วนะครับว่าเดี๋ยวขออนุญาตนะ ขอถ่ายทำวิธีการทำของเขาหน่อย ก็ ตอนนี้มันมาเรามาวันธรรมดาร้านเลยน้อยหน่อยนะครับปกติทางศูนย์อาหารร้านจะเต็มนะครับเต็มแพ็คเดี๋ยวลองดูนะส้มตำไก่ย่างปลาเผาเป็นเมนู basic ทางภาคอีสานนี่ก็ทานกันอยู่แล้วนะคนกลางคนอะไรก็ทานได้หมดเนาะ
อืม
โอเคครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราลองชิมแต่ละอย่างมีทั้งหมด4เมนูนะครับผมส้มตำปลาซุปหน่อไม้ไก่เริ่มด้วยที่ส้มตำนะครับเป็นส้มตำไทยปูไทยไข่เค็มนะครับ ขออนุญาตนะครับ รสชาติไม่หวานไม่เค็มนะครับกลางๆกำลังดีครับ ขออนุญาตลองปลาอีกทีครับ ปลาต้องแกะหนังก่อนนะครับ ดูนะครับเนื้อ โอ้โหปั้นกันตุยๆเลยครับผม ขออนุญาตผสมจิ้มแจ่ว เนื้อปลาละลายในปากครับขอประทานโทษถ้าท่านมาแล้วไม่ผิดหวังเนาะร้านนี้ขอแนะนำเลยแล้วก็ไก่ขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันขอลองหนังก่อน หนังนะครับหนังก็ต้องจิ้มด้วยนะวันนี้บ้านๆเลยนะครับช้อนเชิญไม่ใช้แล้ว ตามด้วยผักแก้มทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ เมนูสุดท้ายนี่เลยอบตูดด้วยนะครับ ซุปหน่อไม้ซุปเปอร์ คนก็อาจจะงงว่าทำไมซุปหน่อไม้ต้องใส่ขาไก่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราดูดดุนๆเนี่ย เลื่อนเข้าคอเลยกระดูกนะครับกลืนได้ตัวนี้นะครับรับรอง เดี๋ยวผมไว้ปิดท้ายผมขอซุปหน่อไม้ โดยรวมนะครับรสชาติผมให้10เลยไม่ได้เอาใจใครๆนะครับจากปากตัวเองเลยว่าไม่ได้หิวด้วยนะครับแต่บอกว่าคุ้มนะมา 3-4 คนทริปนี้เราแชร์กันเนาะได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมตัดเข้ารายการเรากินกันเลยครับผมโอเคครับผมหลังจากรับประทานกันเรียบร้อยแล้วเริ่มจะหนังท้องตึงหนังตาหย่อนแต่ยังไม่หมดภารกิจนะครับเดี๋ยวเราต้องไปต่อ
โอเคมาถึงตอนนี้มาอยู่ที่สถานที่สุดท้ายของวันนี้นะครับผมตอนนี้ยังอยู่ที่น้ำตกดงพญาเย็นซึ่งไม่ไกลกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเท่าไหร่แต่ว่าสภาพน้ำตกก็ได้ยินเสียงน้ำตกสู้สู้สู้รู้สึกว่าอยากจะโดดลงน้ำสักครั้งหนึ่งด้วยนะใช่ไหมครับพี่วิทย์
โอ้เสียดายไม่ได้เตรียมชุดมาเนาะไม่งั้นเราจะมีโอกาสเล่นสักครึ่งชั่วโมงก็ยังดี
น่าจะอย่างนั้นนะ
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะถือว่ารถอเมร่าเรานี่ตอบโจทย์นะครับเราเช่ามาวันนี้ก็856 บาทน้ำมันเต็มถังอันนี้เพิ่งลดไป 1/4ถ้าคิด้เป็นราคาก็เพิ่งลดไป300
โอ
บาทเอง
300 กว่าบาทเองเหรอเนี่ยเฮ้ยจริงดิโอ้อย่างคุ้มอ่ะ
น้ำมันนี่ ใช่ถ้าเรามากันตีว่าเต็มรถก็4 คนนะตกคนละพันก็ถือว่าคุ้มแล้ว
โอ้ยถมเถถมเถถ้ารถอย่างเงี้ย
เหลือไม่กินอาหารได้ด้วยนะครับมานั่งเล่นน้ำตกนะเช่าพงเช่าแพแล้วก็ว่าไปแต่นี่เย็นแล้วเขาคงใกล้จะปิดเราคงไม่ได้เล่นอะไรมากมาย
เราแค่ดูเก็บบรรยากาศเอาไว้
แต่เราจะมาดูบรรยากาศเนาะเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจมีโอกาสเช่ารถแบบพวกเรามาก็มาชมกันที่นี่ไม่ไกลนะทั้งหมดตั้งแต่เช้าเราออกมา 11 โมงมาถึงสระบุรีเข้าตัวเมืองก็อยู่ที่ประมาณชั่วโมง 20 นาทีเพราะเราเสียเวลาไปแวะจอดในปั๊มนะ กินกาแฟกันนะครับตอนเช้าแล้วก็เริ่มตั้งแต่พอยที่1พอยที่2พอยที่3จนสุดท้ายแล้ว เราก็จะจบเบรกของวันนี้นะ one day trip ของเราตามสโลแกนของทัวร์เรานะ Eco Car Rent a Car นะครับไม่ให้มีการเสียเวลาไปกันเลยครับผม
ถ้าอยากจะรู้ว่าถ้าจะมาเช่ารถที่มาเที่ยวสระบุรีแนะนำให้มาไปที่ไหนก่อนผมขอแนะนำเลยว่ามาที่น้ำตกนี่ก่อนเลยเจ็ดสาวน้อยก็ได้หรือดงพญาเย็นก็ได้ถ้าอยากจะดื่มด่ำธรรมชาติอยู่แล้วต่อจากนั้นก็ไปที่ไปรอยพระพุทธบาทยังได้เลยใช่ไหมคุณวิทย์
ได้ก็คือถ้าไล่ตั้งแต่เราทำ schedule มาในความรู้สึกเรามาที่น้ำตกก่อนนะครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยหรือน้ำตกวังพญาเย็น
ใช่
แล้วก็ไปที่กราบนมัสการรอยพระพุทธบาทแล้วก็ตามด้วยที่ของ unseen ต้นไม้น้ำจะมีเวลา
ลืมบอกไปนะผมถ้าสมมติว่าได้รถเช่าแล้วไม่รู้ว่าอยากจะไปไหนทางเราก็มีข้อมูลการท่องเที่ยวอยากจะไปไหนเลยใช่ไหมคุณวิทย์
ใช่ก็คือให้ลูกค้านะครับเป็นคนนำสื่อกลางให้ข้อมูลเรามาเราก็จะนำเสนอถ่ายทอดทางช่อง YouTube ของเรานะครับฝากเป็นตัวเลือกด้วยนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ของช่อง ECOCAR on YouTube ด้วยนะครับผมทั้งนั้นทั้งนี้ต้องขอขอบคุณในวันนี้ด้วยครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ